นี่พวกเธอรู้ไหมว่าภูเขาไฟจะระเบิด
ฮะไม่จริงหรอกภูเขาไฟมันอยู่ที่ญี่ปุ่นนู่นสมาร์ทขี้โม้แต่แม่เราเคยบอกว่าภูเขาไฟอยู่ที่บ่อพลอยนี่เองนะฮะจริงเหรอ
จริง ไม่เชื่อพวกเธอก็ไปถามครูดูสิ
ไป ครูครับครูครับประเทศไทยมีปล่องภูเขาไฟไหมคะ
อ๋อมีสิอยู่ที่อำเภอบ่อพลอยนี่เอง
แต่สมาร์ทบอกว่าภูเขาไฟจะระเบิดค่ะ
มันไม่ระเบิดหรอกลูกมันดับไปนานแล้ว เอางี้วันนี้ครูจะพาไปดูปล่องภูเขาไฟที่อำเภอบ่อพลอยกันไปไหม
จริงเหรอครับ
จริงค่ะ ไปกันเลยดีกว่า โอเค ไปกันเลย ถึงกันแล้วที่นี่เรียกว่า
ลานลาวา
ลานลาวาถูกต้องเอาล่ะ เดี๋ยวครูจะพาไปดูข้างในกันดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้าง
โอเคค่ะ
วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า
แหล่งเรียนรู้ลานลาวาเกิดขึ้นจากการสำรวจจากนักธรณีวิทยา พบว่าหินบริเวณนี้มีอายุมากกว่า 3 ล้านปี และยังพบอีกว่าบริเวณนี้เป็นแหล่งหินต้นกำเนิดพลอย ที่หินทะลักขึ้นมาจากความลึกของปล่องภูเขาไฟหลายสิบกิโลเมตร จากชั้นที่เป็นเนื้อของโลก ได้นำแร่จำพวกพลอยและนิลขึ้นมาด้วย ซึ่งหินเหล่านี้แข็งตัวขึ้นมาจากลาวา และบริเวณโซนที่อยู่โดยรอบจะเป็นโซนของภูเขาไฟที่มีลาวาหลากขึ้นมา จึงทำให้พื้นที่บริเวณนี้พบพลอยและนิลเป็นจำนวนมาก ซึ่งได้สร้างชื่อเสียงให้อำเภอบ่อพลอยมาจนถึงปัจจุบัน เอาละค่ะเด็กๆ คราวนี้บริเวณที่เรายืนกันอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าลานลาวาลูก ลานลาวาคือ จุดศึกษาหินอัคนีหรือว่าหินภูเขาไฟอ่ะแห่งเดียวของภาคตะวันตก
ฮะ มีแห่งเดียวของภาคตะวันตก
จริงเหรอครับครู
จริงค่ะ ที่นี่คือลานศึกษาหินอัคนีแห่งเดียวของภาคตะวันตก นักเรียนบริเวณที่เรายืนกันอยู่เนี่ย เห็นเป็นไหมหินเยอะแยะเนี่ย ตรงนี้เขาเรียกว่าหินภูเขาไฟ หรือว่าหิน
บะซอ
เราเคยเรียนในวิชา
วิทยาศาสตร์
โอเค หินบะซอลนะคะ มีตัวอย่างให้ดูหนึ่งอันนี้ลูก เห็นหินบะซอลต์ไหม
เห็นครับ
หินบะซอลต์ที่อำเภอบ่อพลอยเราจะพิเศษอย่างหนึ่ง หินบะซอลต์ที่บ่อพลอยของเราจะมีแร่พลอยสีน้ำเงิน รู้จักพลอยสีน้ำเงินไหมคะ
รู้จักค่ะ
พลอยสีน้ำเงินมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า sapphire นะคะ อ่ะบ่อพลอยของเราเป็นแหล่งสำคัญในการขุดเจอ แร่พลอยสีน้ำเงินหรือว่า sapphire มากที่สุด นี่ลูกเห็นไหมมันมีแร่พลอยอยู่จริงๆเห็นไหมคะตรงนี้คืออะไรคะ
ตรงนั้นน่ะทุบง่ายเลย
นี่ แร่พลอยสีน้ำเงินสีดำเราจะเรียกว่าอะไรนินถูกต้องสีดำจะเป็นสีนินนะคะก็จะดูเห็นไหม
อันนี้คือนินเหรอคะ นิน อันนี้เขาส
ครูครับ
ีเหลืองๆอ่ะ
ในหิน
สีเหลืองอันนี้ทุบได้ง่ายมากเลยครับ
ใช่ครับมันก็จะมี
เพราะมันอยู่ไป
มันคืออะไรเหรอคะ
มันคือพลอยที่อยู่ในหินบะซอล
เข้าตา เอาก้อนหิน
เราเจอพลอย
คือพลอยจริงๆลูก
ถ้าเกิดเราไปขายจริงก็รวยแล้ว
ไป
ประมาณล้านหนึ่งประมาณล้านหนึ่ง
โอ้เข้าตา
เราไปเดินกันต่อ
ไป
ก็หิน
เราเดินตามครู
ไปเลย
ระวังค่ะ
ไปนะ
ที่อำเภอบ่อพลอยของเรานะคะในเมื่อก่อนเนี่ยเคยเป็นแหล่งขุดพลอยที่สำคัญของจังหวัดกาญจนบุรีเนื่องจากมีการขุดค้นพบนะคะพลอยสีน้ำเงินหรือว่าแซฟไฟร์เยอะมากๆเลย และนั่นจึงเป็นที่มาของอำเภอเราที่มีชื่อว่าอำเภอ
พลอย
บ่อพลอยนั่นเองค่ะ
วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า
ครูค่ะครูค่ะแล้วเข้าของครูค่ะไฟ
เอาไฟ
บริเวณที่เรานั่งกันอยู่นี่แหละค่ะเขาเรียกว่าปล่องภูเขาไฟนะคะ ซึ่งสังเกตได้จากหินพวกนี้ หินที่เรานั่งกันอยู่เห็นไหมลูกหินพวกนี้คือหินบาซอลต์ซึ่งหินบาซอลต์คือหินภูเขาไฟจะเกิดได้แค่บริเวณที่เป็นภูเขาไฟเท่านั้น เรามองไม่เห็นปล่องก็ใช่ว่ามันจะไม่มีมันอาจจะอยู่ใต้ดินลงไปก็ได้ใช่ไหมคะ สมาร์ทปล่องภูเขาไฟจะระเบิดอยู่ไหม
ไม่ครับ
ทำไมล่ะ
เพราะมันดับไปนานแล้ว
แล้วอำเภอบ่อพลอยเราเนี่ยมีปล่องภูเขาไฟจริงไหม
จริงค่ะ
จริงครับ
อยู่ที่ไหน
อยู่ที่บ่อพลอย
อยู่ที่
ที่อำเภอบ่อพลอยของเราเลยนะคะแล้ววันนี้มาที่นี่ได้เรียนรู้อะไรบ้าง
ความรู้
ความรู้
เกี่ยวกับเรื่องอะไร
หินหินบะซอ
ฟาซอ
หินบะซอลต์หรือว่าหินภูเขาไฟนะคะแล้วยังได้เห็นอะไรอีกที่เราไปเจอกันมา
ไฟ พลอย
พลอย
พลอย พลอยสีอะไร
สีดำสีดำ
สีดำหรือว่าที่เขาเรียกกันว่านิลนั่นเองใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะแล้วถ้ามีโอกาสหนูอยากกลับมาที่นี่อีกไหม
อยากค่ะ
ยาครับ
ถ้ามีโอกาสหนูอยากกลับมาที่นี่อีกนะหนูสามารถมาได้เลยเพราะที่นี่เขาเปิดเป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีชื่อว่าลานลาวาบ่อพลอยนะคะเพื่อให้หนูมาศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับหินภูเขาไฟ นิลพลอยต่างๆนะคะ ค่ะ ถ้าใครที่อยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องปล่องภูเขาไฟนะคะ การเกิดหินภูเขาไฟนะคะ ก็สามารถมาได้ที่นี่ แหล่งเรียนรู้ชื่อว่า
ลานลาวา
ลานลาวา
อำเภอ
บ่อพลอย
จังหวัด
กาญจนบุรี
ไป
คนเผาถ่านครับ ขอบคุณ เรียนจบกลับไปทำงานขุดดินเผาถ่านอยู่เมืองการบ้านเรา ลุกจากที่นอนรีบจอนก่อนเข้าป่าเสียราวเข้าไปแบกปืนพักผ่อนถึงตอนกลางวันร้องเพลงดังลั่นฟาดกับเสียงปืนพอตกเย็นค่ำลงกลางคืนกลับบ้านแบกปืนเอาไปไว้สุมไฟ อยู่กับบ้านจังหวัดกาญจนบุรีณบ้านเลขที่74จำได้ ตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อพลอยมีพลอยเม็ดใหญ่ถ้าหากว่าคุณสงสัยจะพาไปดูอยู่บ้านกำนัน ปริญญาได้รับ